สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใกล้ๆสี่ทุ่มมาดึกหน่อยนะครับ ค่ำคืนวันนี้ก่อนนอนมาทักทายท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านพูดเรื่องเดียวครับ พูดเรื่องบัตรคนจนอย่างเดียวเลยนะ ก็มีข่าวนะ ว่าจะได้เงินซื้อสินค้านี่เพิ่มเป็นพัน คำว่าเพิ่มเป็นพันก็คือเดิมเรามือเรามีวงเงินซื้อสินค้าอยู่แล้วในสามร้อยเพิ่มเป็นพันก็ต้องเพิ่มมาอีกเจ็ดร้อยถูกไหมอ่าเจ็ดร้อยเพิ่มมาอีกก็บวกกับของเก่าสามร้อยก็เป็นพันไปเลยทำนองนี้ นี่แหละครับมีข่าวทางสื่อกันช่วงวันสองวันมานี้มีหลายท่านสอบถามมาว่าจริงไหมมันเป็นเรื่องจริงไหมนี่นะอยากจะให้ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นี่ตอบให้หน่อยเพราะว่าช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ พูดทีไรมันมั่นใจเวลาฟังแล้วรู้สึกว่ามั่นใจนะเอาวันนี้จะตอบให้ครับ ไอ้เรื่องเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าเป็นพันนี่ เอาข้อมูลนะวันนี้เลยนะครับวันที่ยี่สิบกันยายนนี่สองห้าหกแปดนี่ตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มนะครับแต่เป็นแนวคิดของรัฐบาลเป็นแนวคิดของรัฐบาลที่จะเพิ่มนะครับเป็นแนวคิดที่คิดว่าจะเพิ่มตอนนี้ยี่สิบกันยายนยังไม่ได้เพิ่มแต่รัฐบาลมีแนวคิดคิดว่าจะเพิ่มจากการเปิดเผยของรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับพรรคภูมิใจไทยนี่ก็เป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะเสร็จแล้วก็นายกรัฐมนตรีก็คือนายอนุทินชาญวีรกูลนะรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาเปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่งนี่รัฐบาลจะทำแน่นอนแต่จะทำโครงการคนละครึ่งก็ต้อง รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนนะคาดว่าจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาประมาณวันที่ยี่สิบเก้ากันยาหรือสามสิบกันยานี่แหละเริ่มเริ่มแถลงนโยบายนะ นะครับ แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จนะหลังจากนั้นจึงจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ เสร็จแล้วโครงการคนละครึ่งนี่ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาเปิดเผยว่า โครงการคนละครึ่งนี่รัฐบาลจะทำแน่นอน นะรัฐบาลจะทำแน่นอนเสร็จแล้วโครงการคนละครึ่งนี่ฟังชัดๆครับ คนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนี่จะไม่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับนะจะไม่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง อันนี้รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งก็มีพวก บุคคลทั่วไปที่ไม่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนั่นแหละคนที่เสียภาษีก็รัฐจะช่วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าตัวจ่ายเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในในวงเงินที่จะไปซื้อสินค้านั้นนะครับรัฐบาลจะให้ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ประมาณอันนี้ก็เป็นแนวคิดนะยังไม่ได้อนุมัติโครงการคนละครึ่งนี่ต้องรอเข้าที่ประชุมคอรอมอก่อนหลัง หลังหลังรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จโครงการคนละครึ่งผู้ผู้ที่เสียภาษีให้รัฐนี่รัฐจะให้เงิน หนึ่งพันสองร้อย เสร็จแล้วในส่วนของตนเองเติมเข้าไปก็เติมเข้าไปก็ซื้อของกันไปส่วนบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เสียภาษีรัฐจะให้ หนึ่งพัน ใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังคนทั่วไปนี่ก็ต้องเติมเงินตัวเองเข้าไปคนละครึ่งกับรัฐบาลเพื่อเพื่อที่จะไปจับจ่ายใช้สอยไอ้คนละครึ่งนี่คนที่เสียภาษีให้รัฐ จะได้พันสองคนที่ไม่ได้เสียภาษีให้รัฐจะได้พันอ้าวแล้วทีนี้บัตรคนจนล่ะเป็นยังไงบัตรคนจนไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งนะ บัตรคนจนนี่ไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งแต่เป็นแนวคิดของรัฐบาลว่า มีงบประมาณอยู่ราวๆ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี่ที่จะทำโครงการคนละครึ่งในเมื่อกลุ่มคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเขาก็ได้เงินไปแล้วเพราะนั้นก็จะดึงงบจากโครงการคนละครึ่งนี่นะเป็นเป็นแนวคิดของรัฐบาลที่จะดึงงบจากโครงการคนละครึ่งนี่ส่วนหนึ่งมาเติมเข้าบัตรคนจนเติมให้อีกเจ็ดร้อยนะเรามีวงเงินซื้อสินค้าเดิมอยู่แล้วเขาก็จะเอามาเติมให้อีกเจ็ดร้อยมันก็เป็นพันพอดีก็จะได้ซื้อสินค้ากันนะครับ แต่ถามว่าจะเติมจริงหรือเปล่า อันนี้ คำว่าวันคำว่าจะเติมคือวันนี้ยี่สิบคำว่าจะเติมส่วนจะเติมจริงๆนั้นก็ต้องคณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อนนะครับก็จะต้องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการคนละครึ่งอนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการก่อนมันก็จะออกมาเป็นมาตรการว่าคนละครึ่งก็ได้สิทธิ์กันไปในส่วนคนได้รับสิทธิ์คนละครึ่งในส่วนผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเขาก็จะดึงงบมาเติมให้อีกคนละเจ็ดร้อยเพื่อให้ได้เป็นพันซื้อสินค้านะครับถามว่าเจ็ดร้อยจะได้ทุกเดือนไหมเปล่าครับได้เดือนได้ครั้งเดียวนั่นแหละเจ็ดร้อยอาจจะแบ่งจ่ายสองครั้งสามครั้งก็ได้เจ็ดร้อยนี่นะอาจจะให้สองเดือนทำนองนี้เอางี้ดีกว่า เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะครับไอโครงการคนละครึ่งนี่ถ้ารัฐบาลอนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการแล้วถ้าสมมติว่าเขาเปิดให้มีการลงทะเบียนต่างๆนานานะครับเสร็จแล้วเขาก็เริ่มใช้สิทธิ์กัน เริ่มใช้สิทธิ์วันไหน ไปถึงวันที่เท่าไหร่ทำนองนี้นะ เริ่มใช้สิทธิ์วันไหนไปถึงวันที่เท่าไหร่ทำนองนี้ ไอ้บัตรคนจนที่จะได้เพิ่มเป็นพันนี่ ก็จะได้ในช่วงนั้นแหละ ช่วงนั้นแหละช่วงที่มีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันแหละบัตรคนจนก็จะถูกเติมเข้าไปอีกเจ็ดร้อยทำนองนี้เจ็ดร้อยอาจจะครั้งเดียวเลยก็ได้ หรืออาจจะแบ่งจ่ายสองครั้งเป็นเจ็ดร้อยทำนองนี้อันนี้ไม่รวมกับเงินเก่านะไม่รวมกับเงินเก่าเงินเก่าก็ได้สาม สามร้อยทุกเดือนอยู่แล้ว ไอ้เงินใหม่นี่ถ้าสมมติว่าให้เจ็ดร้อยให้สองเดือนก็อาจจะเดือนละสามร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าให้เดือนเดียวไปเลย ก็เดือนนั้นก็จะได้พันเลยทำนองนี้ก็จะเป็นเดือนในช่วงที่เขามีการใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันส่วนผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหนึ่งก็จะได้มาอีกแค่เจ็ดร้อยเท่านั้นให้ครั้งเดียวทำนองนี้นะครับถ้าให้เจ็ดร้อยก็ให้ครั้งเดียวไปเลยทำนองนี้แต่ถ้าให้เจ็ดร้อยแบ่งให้สองเดือน ก็อาจจะเดือนละสามร้อยห้าสิบทำนองนี้นะหรือถ้าให้สามเดือนก็จะแบ่งเป็นเดือนละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบหนึ่งใหม่นะส่วนของเดิมมีอยู่แล้วสามร้อยก็บวกกันเข้าไปทำนองนี้อันนี้เป็นวิธีวิธีที่เขาจะเติมเข้าให้นะครับนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะเติมแบบไหนจะเติมให้เจ็ดร้อยครั้งเดียวเลยไหมเอาไปรวมกับของเดิมมีอยู่แล้วสามร้อยเป็นพัน หรือว่าจะของเดิมมีอยู่แล้วสามร้อยก็ให้ทุกเดือนไปส่วนไอ้เจ็ดร้อยนี่อาจจะมาสองเดือนก็ได้เดือนละสามร้อยห้าสิบหรืออาจจะมา สักสามเดือนก็ได้อะไรทำนองนี้นะ ก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นรูปแบบไหนแต่ว่ามันเป็นแนวคิดนะแนวคิดว่าบัตรคนจนเนี่ยเขาจะเพิ่มเงินซื้อเข้าไปให้อีกเจ็ดร้อยให้แค่เจ็ดร้อยเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นไม่ใช่ให้เป็นเดือนละพันให้ยาวๆตลอดไปไม่ใช่นะให้มาอีกเจ็ดร้อยเข้าใจไหมครับเรามีของเดือนอยู่แล้วสามร้อยให้มาอีกเจ็ดร้อยพอได้เจ็ดร้อยนี้ไปแล้วใช้หมดแล้วต่อไปก็ได้สามร้อยปกติต่อไปอย่างนี้แหละครับเข้าใจนะครับเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวบัตรคนจน ที่มาเล่าแนวคิดของรัฐบาลให้ฟังว่าเขาจะเติมเงินให้เพิ่มในช่วงที่มีการในช่วงที่มีการ มาตรการคนละครึ่งออกมานะครับได้เจ็ดร้อยครั้งเดียวหรือเจ็ดร้อยหรือหลายครั้งรวมกันเป็นเจ็ดร้อยในส่วนที่เพิ่มนะครับ ไอ้สามร้อยปกติก็ได้ต่อไปทุกเดือนนะ นะครับอันนี้หวังว่าคงจะเข้าใจกันทุกคนทุกท่านนะครับอันนี้ยังเป็นแนวคิดอยู่นะครับ ยังเป็นแนวคิดของรัฐบาลอยู่ยังไม่ใช่ว่าจะได้จริงๆยังเป็นแนวคิดวันนี้วันที่ยี่สิบกันยายนยังเป็นแนวคิดส่วนวันต่อๆไปมันจะเป็นจริงหรือไม่ก็ต้องรอฟังคณะรัฐมนตรีอนุมัติก่อนถ้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติวันใดหลังจากนั้นแหละจะได้จริงครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลาถิ่นเคยนอนเมืองยโสธรดินแดนบ้านเกิดจากแม่ผู้ให้กำเนิดแม่ผู้ประเสริฐของลูกทุกคน ลาก่อนการดาดอกฟ้าของชายคนจน ขอพรสวรรค์เบื้องบนจงช่วยบันดลให้พ้นทุกภัย เพราะความจนยากจำจากถิ่นที่ราบสูง เข้าสู่เมืองกรุงหมายมุ่งทำงานเลี้ยงกาย ทุกเช้ายันค่ำตรากตรำทนย่ำเรื่อยไป ด้วยความยากไร้สู้เรื่อยไปเพื่อหนีความจน ทนเพราะจนต้องทนกล้ำกลืน มันแสนขมขื่นไม่ฟื้นในดวงชะตา เกิดมาต้อยต่ำเป็นคนไร้ศักดินา โชควาสนาที่ได้มาแค่กรรมกร วอนมิตรเพื่อนเพลงขอให้ความเมตตา หนุ่มลูกชาวนาที่เกิดมาบนความยากไร้ ต่อสู้ดิ้นรน เพื่อหนีความจนให้ไกล จะมีบ้างไหมที่เข้าใจสักคนก็ พอ ทนเพราะจนต้องทนกล้ำกลืน มันแสนขมขื่นไม่ฟื้นในดวงชะตา เกิดมาต้อยต่ำ เป็นคนไร้ศักดินา โชควาสนาที่ได้มาแค่กรรมกร บอนมิตรเพื่อนเพลง ขอให้ความเมตตา หนุ่มลูกชาวนาที่เกิดมาบนความยากไร้ ต่อสู้ดิ้นรน เพื่อหนีความจนให้ไกล จะมีบ้างไหมที่เข้าใจสักคนก็ พอ